ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ยังมาแรงนะครับ ครับเมื่อนี้ก็เป็นมื้อวัน พฤหัสบดีนะครับ ที่แปดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับลาวพัฒนาของท่านอาจารย์ อ.ปากน้ำมาแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อมาแล้วนะครับ เอามาเด้อก็ลงให้เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อก็ได้ก็ลงให้คือเก่า ครับรอบที่แล้วนะครับผลงานของท่านอาจารย์นะครับก็หลุดไปเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านอาจารย์ก็ฝากบอกมาว่านะครับขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ให้เซียนนาดีบอกพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนี่ยก็มีเขามีหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่ารอบนี้นะครับของท่านอาจารย์บอกว่า ปังแท้แน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์บอกว่ามั่นใจนะครับรอบนี้นะครับโดยเฉพาะสายวิ่งสายหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาตามกันเลยพี่น้อง เอฟ ซี งวดประจำวันที่เก้า เดือนกุมภาพันธ์ เอาเดือนสองเนาะพี่น้อง เอฟ ซี พศสองห้าหกเจ็ด ลาว พัฒนา เอาไปด่วนๆครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็อยากนอนคือกันนะครับอยากพักผ่อนคือกัน <laughs> เอาเหรียญหุ้นมาเบิดมือเนาะพี่น้อง เอฟ ซี มีผู้ใดมีโชคมีหมันเนี่ยก็อกหักรอบค่ำก็บ่เป็นหยังนะครับ มื้ออื่นเอาต่อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายหุ้นนะครับ บ่ว่าสิเป็น ฮานอยหรือว่า วี พี นะครับฮานอย อ่าหุ้นทุกหุ้นนะครับเนาะ <coughs> พี่น้องสนใจอยาก เข้ามาในห้องนะครับของเซียนนาดีก็ เข้ามาได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับกลุ่มไลน์กลุ่มฟรีเนาะครับเนาะ ครับทางช่องก็มีกลุ่มนะครับให้พี่น้องเฮานะครับสนใจเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ไอ ดีไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองครับของเซียนนาดีนะครับเด้อ ครับเพราะว่าจะเป็น หุ้นทุกหุ้นทุกน้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เทิงเล่านะครับทุกเล่านะครับ หวยเล่าหวยหุ้นเล่าหวยหุ้นน้อยหวยหุ้นญี่ปุ่น นิเคอินะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งลูดนะครับ <coughs> ครับตัวเด่นนะครับของท่านอาจารย์นะครับ หนึ่งกับสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขสามตัวมาตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวมาตัว บ่ไทยก็บ่คล่องปานใดดอกพี่น้อง เอาคนอุดรนะครับบ่ไทยลิ้นแข็งจังหน่อย ครับสามตัวมาตัวนะครับ สามตัว มาตัว ลังเถื่อมานำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีเคยเฮ็ดแล้วนะครับผลงานของท่านอาจารย์นะครับ เข้าสามตัวก็มีนะครับ ครับมีสอง มีหนึ่ง มีศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี สามตัวมาตัว <coughs> วิ่งเด่นอยู่ข้างบนนะครับเด้อหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสอง ครับจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จับคู่นะครับ สองสี่ สองห้า สองแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดนะครับมีตัวกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตัวกันก็งามงามนะครับตัวกันก็ได้ เป็นตะมานะครับตัวกันนะครับกันนะครับ เพิ่นคัดมามีแต่ตัวเป็นโอ เป็นตะโอกาสเป็นตะมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละตัวแต่ละชุดนะครับ ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สอง ครับตัวเลขมีอยู่ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับแปดคู่นะครับ แปดคู่ ครับเลขเด่นนะครับอยู่แถวเทิงเด้อพี่น้อง เอฟ ซี หลักมีหลักหนึ่งกับหลักสอง ครับหลักหนึ่งกับหลักสอง ครับถ้ามาเด่นสองก็มีสองสี่สองห้าสองแปดนะครับ ถ้ามาหลักหนึ่งเด่นนะครับก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวรองก็คือศูนย์นะครับตัวกันก็คือศูนย์นะครับต่อมาก็คือศูนย์หนึ่งกับศูนย์สอง ครับรอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเข้าปังๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่ามั่นใจแห้งนะครับรอบนี้นะครับโดยเฉพาะเลขวิ่งรูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มาแท้แน่นอนนะครับให้เห็นแท้แน่นอนนะครับบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ครับทางช่องก็นำเสนอให้พี่น้องเฮานะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดนะครับทางช่องก็ เป็นสาย เป็นสื่อให้พี่น้องเฮานะครับบ่ว่าสิเป็น หวยไทยกับหวยลาวเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อปากน้ำนะครับ <coughs> ครับที่ส่งตัวเลข มาให้เซียนนาดีได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับบ่ว่าจะอยู่ ต่างประเทศหรือว่า เอฟ ซี ทางลาวนะครับ เอฟ ซี ทาง เวียดนาม เอฟ ซี ทางเกาหลีญี่ปุ่นนะครับต่างๆนะครับทั่วโลกนะครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานไปนำกันกับ ลาวพัฒนาอาจารย์อปากน้ำนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ